ใครว่าเขาเลิกกันคู่รักดาราดังลงคลิปสวีทหลังฝ่ายหญิงบอกพักเรื่องผู้ อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างจ๊ะนงผณีมหาดไทย กับแจ็คธนพล ซึ่งทั้งคู่ถูกจับตามองเรื่องรักสั่นคลอนมาบ่อยครั้ง แต่บอกเลยค่ะว่าก็เพียงข่าวลือเพราะทั้งคู่นั้นรักกันดีมาก ถึงแม้จะไม่ค่อยมีโมเมนต์มุ้งมิ้ง แต่ก็ให้ความสำคัญกันทุกวัน อย่างก่อนหน้านี้สาวจ๊ะได้โพสต์บอกอยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่อ่างทอง พร้อมบอกว่าผู้พักไว้ก่อนทำเอาหลายคนสงสัยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ล่าสุดเนื่องในวันวาเลนไทน์จ๊ะได้โพสต์ภาพคลิปน่ารักน่ารักคู่หนุ่มแจ็คผ่านอินสตาแกรม แอทจ๊ะจ๊ะ underscore นงผณีพร้อมแคปชั่นบอกว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้าง แอทแจ็ค underscore ธนะแฮชแท็กวันวาเลนไทน์งานนี้คนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และชมความน่ารักของทั้งคู่จำนวนมาก บอกเลยค่ะว่าคลิปนี้คลิปเดียวสยบความสงสัยในประโยคที่บอกว่าพักเรื่องผู้เขาทั้งสองคนยังรักกันดีจ้า ขอขอบคุณภาพ ไอ จี จ๊ะจ๊ะ underscore นงผณีแจ็คธนพลภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ